ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรา
จะมาเล่น
LINE Rangers
นะครับผม อันนี้ก็เป็น EP ที่1เลย ช่วงนี้ผมเริ่มบ้า LINE Rangers มากครับ แต่ผมจะไม่เล่น stage หลักครับ เพราะว่าผมยังเพชร
อย่าเพิ่งดูทีมบีก่อน
นี่นะครับนี่ครับความ
นี่เพิ่งได้ตัวใหม่มานะ
นะฮะสีขาวครับเป็ดนะฮะเป็นตัวที่ผมชอบตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเกมไลน์
ความฝันเป็นจริงเพิ่งจับเมื่อกี้เพชรเหลือหนึ่งเลย
<laughs> กดเริ่มครับ จริง แล้วเราจะไม่เล่น stage หลักครับเพราะเราจะใช้ตัวนั้นไม่ได้
อะไร
ล็อกฮีโร่ครับ
วอต
ล็อกฮีโร่
ล็อกฮีโร่
นี่เขาเขียนภาษาไทยไว้ว่าเรา จะเล่น stage พิเศษ
สเตจพิเศษ
ผมถึงด่าน100กว่านะ105 115กว่าละ
เราก็จะเล่นด่านหนึ่งก่อน
เดี๋ยวผมกดเอง ด่านหนึ่งนะเพื่อเป็นการเก็บตังค์
ได้ทีละ1,377เอ้ยถูกต้อง
นะลุยเลย รออะไรแล้วพ่อมันตัดริบบิ้นต่อไปเลยครับ เอา
ใครปรับให้เป็นแบบเนี้ย
ใช้เราจะไม่ใช้เพื่อนเราใช้เพื่อนนี้
ทุกคน
เพื่อนสนิทเลย ไม่เอาเพื่อนสนิทเสียตังค์ครับ
เอาไปเถอะ
ตังค์ผมน้อยฮะไม่ให้เดี๋ยวผมจะเอาคนกากๆไปก่อน
แป๊บ
อย่าเอาโคนี่ไปช่วย
นะครับคนนี้ในคนนี้ปะเดี๋ยวละ
นั่นไง
เริ่มเลย ปิง มันเสียตังค์ไหมเนี่ยเรียนเพื่อนอย่างเงี้ย
ไม่ เพื่อนเรา
เพื่อนไปก่อนเลยครับอย่างแรกอัพเพชรไปรอเลยครับ
แล้วก็อัพเพชร เรื่อยๆ
ที่ผมรู้จักเกม LINE Rangers จากคุณครูนะถึงผมเล่นเป็นได้
สอนเล่นนะ
นี่ผมอัพบ้านกันมี 3ลูเลยครับ
เล่นก่อนโอ้
เอาละครับเราต้องทำลายอุปสรรคไปครับเราก็จะจันไรมากแล้วเราก็จะไม่ปล่อยตัวเราไป มั้งครับ
ปล่อยทะเลจอ
เราจะต่อยตัวโหดเราไปก่อนนะครับที่เราอุตส่าห์นะครับจับรอมากว่า2 ปี
โอ้โห2 ปีเลยครับ
โทรศัพท์ยังไม่ได้ซื้อเลยเอ้าแม่งมีแค่1,800ไอ้หำ
เนี่ย แป๊บนึง เราปล่อยนี่ไปก่อน
ถ้าพวกพเนจรผมก็ปล่อยไม่ได้ว่ามีแค่1,800ช่างแม่งครับผมโดนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้แม่งใช้ซะ แม่
ใช้หมดเลย
นี่เราช่วยกันเล่นนะ
ช่วยนั่นน่ะดีละทีมบีเลย
นี่ได้แล้วเราได้ด็อกเตอร์แล้ว
เฮ้ยตั้งกล้องไม่ตรงเลยน้องไอ้ต้อง
นี่ปล่อยได้แล้วครับ
อ้าวทำไมได้อ่ะ
วิ่งมาแล้วครับ
ยิดูโอ้โห โคตรโหดอะต้องใช้เองเคยดูเพื่อนใช้อย่างเดียว ตั้งกล้องไปน้อง ไปเลยครับช่วยเพิ่มพลังชีวิตครับโอ้โหนี่มาประท้วงม็อบกันไปเนี่ย เร็วรอไอ้1,800นี่ไอ้1,200นี่ก่อนเร็วๆ
ปล่อยเลย
ไปเลยน้อง
โห มันโหดเกินไปป่ะ
ไอ้หำไปเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดได้ต่ำกว่าพันนะ โอ้โห ด่านนี้กูจะไม่เล่นอีกเลย พอแล้วสามคือ สมแม่ง้
โอ ยิง
ไม่ได้ เดี๋ยวไปทีม B กันเอ้
เฮ้ยตอนนี้โอ้ย
ยไปเลย
เฮ้ย
โอ้โหวิ่งอย่างเร็วอ่ะนี่เพิ่งเคยใช้ของ
วิ่งกัน
นี่ปล่อยไอ้หนูไปด้วย
ไม่ตรงครับไม่ตรง
เอ้ยหนู
ตรงแล้ว
ซูมอีกนิดนึง
ไอเด็กบ้า ไอเด็กโง่ เฮ้ย
ไปทีม A ทีม A ก่อนไปเอา
โอ้
เดี๋ยวเราปั๊บปุ๊บไปในจอน เฮ้ยนี่ไอ้
แตกแล้ว
เดี๋ยวจะได้สักกี่บาท
เย้ชนะ
เดี๋ยวไปเล่น stage หลักกันดีกว่า
เล่นสักสองด่านสเตจหลัก
นะเพราะว่าผมเน้นเก็บตังค์ ความฝันเป็นจริงนะไอตัวไอ้นี่
A ด็อกเตอร์
อยาก
AK
นะ
เน่ได้สตรอเบอรี่
ผมเรียกมันว่าไอ้หำเป็ดครับเราจะไปเอ้ยเอาขึ้นหน่อยเราจะไป
เอาไว้กินละฮะ
stage พิเศษเอ้ยเราจะไป stage หลักเลย
ทำไม ถึง
เร็ว
ยานอวกาศแล้ว
ๆเอ้ยทำไมมันค้างๆโอเคเราถึงด่าน117เนี่ย เอา ไปเลย
เอาคุณโอมแถวหน้าไปช่วยเทนมาดีกว่าครับเทนมา
มากเลย ไปจัดไปมันเวลเท่าไหร่เวล85ทำไมมันเยอะจังวะ
ทำไม
เวล82เองอะ แต่ผมไปด่านไกลนะ
เท่าไหร่ฮะ
ช่วยเชอรี่ช่วย
200
เชอรี่ได้ยัง
ด่านผม253นะ
ก็ถ่ายบ้างสิ
เม้น ID ไว้เลยนะฮะเดี๋ยวเพิ่มไป
โอ๊ยเจ็บ
เนี่ยเอา
โอ๊ย
เขาไปช่วยด่านยากๆทีละ
อ้าว
นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
เน็ตไม่เสถียรนะ
เมื่อกี้มันโกนส้นนะเน็ตผมไม่เสถียรนะครับแล้วทีนี้
มาวิ่งได้ครับ
ไอตัวเทมมาที่ผมเลือกไปมันก็ หายเลย ได้นะเราคิดยังไงเนี่ยเราเอาไอ้พวกนี้มาเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ต้องเริ่มใหม่หรอกเผื่อผ่าน
ไม่ผ่านเลยดิเนี่ยดูดิไอตัวเพื่อนเราก็เหลืออยู่3ตัว ไอชาร์จ
ไอ้ชาร์จ
ไปไอ้นี่เป็นตัว
อ้อ
เพิ่มพลังโจมตี
ต่อไปก็ดัมปี้900
อันนี้ก่อน910ก่อนโหดอยู่
900
สู้แบบกากๆแล้วผมเล่นไม่เก่งมาก
อมตะ
ใครอยากโดนยิงบ้าง
ผมเล่นไม่เก่งแต่ผมได้ตัวใหม่มาแต่ผมก็ไม่สามารถใช้ได้
ยิง
ผมไม่สามารถ
รอเลื่อนเวลก่อนเดี๋ยวจะอัพเพชร
เล่นฮะ
เดี๋ยวค่อย
เล่นฮะ
เดี๋ยวเราจะเริ่ม
เรื่องเงินไม่มีปัญหาครับเราหาเมื่อไหร่
ถ่าย LINE rangers หลายๆ EP เลย อันนี้ EP 1
นะครับ
เออ
LINE Ranger
และ ไอเป็ดหาย
ถอยครับถอยครับมือ
ไปนะ เป็ดหายไปนะ
เพชรหามอยู่นี่ครับ
อ่ะกลับมาแล้วนะ
ไปถามยังปล่อยไม่ได้นะ
เพราะว่า
แร่ไม่พอ
เรื่องเงินไม่มีปัญหาส่วนเรื่องเลเวลนี่ถ้าเกิดผมโปรดีเปล่าวะไม่โปรดีกว่า
เดี๋ยวเลื่อนไปดูตัวผมสักหน่อย ไม่ได้ดูนานจำไม่ได้เลย
นี่ฮะ
ไม่ได้เล่นเขานาน
ใช่เพราะผมไม่ผ่านนะผมเลยไม่เล่น
เออ อุ้ย
<laughs> เล่น stage พิเศษไปก่อนเก็บตังค์ให้ได้สักล้านหนึ่ง
เย้ โอ ม
ผ่าน
ตุ้มระเบิดผ่านนะครับ เราไปดูตัวคุณภูแล้วเราจะจบคลิปกันเลยทีเดียวว่าถ้าเกิดคลิปมันนานเกิน10
เหลือกี่วิ
นาทีมันจะอัพลงยากนะครับแล้วมันจะอัพลงไม่ได้เลยแหละ level up แล้วครับ
โอ้ ยังไม่อัพ
โอ้โห
อีกหนึ่งเวลได้คิกกี้มานะ
เราจะไปเล่น stage ไอ้นี่ก่อน stage
กี้
ไปดูตัวผมไป
คุกกี้อ่ะ
เลื่อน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 เอา
เดี๋ยว ขอก่อนเอ้ยถ้าเกิดเราทำไม่ผ่านแล้วมันจะ level up ปะ
ไม่อัพ
เอา
แป๊บนึง
คนนี้แล้วกัน
โอ้โหกาก
เอาอันนี้ก็ได้ปูนิ่มนะ
ปัก โหดเหรอ
ปูนิ่มหน้าแหลกกากมาก
นี่ใช้ธนพัฒน์นะ
เมื่อกี้เพิ่งไปสู้กับเขามา ธนพัฒน์
ทำไมน่ารักคือใคร
นี่เพื่อนคุณภูทั้งนั้นเลยนะ
ผมส่งมาให้เองอ่ะ
โอ้ยอยากได้ตัวลุงเลยอะ
ลุง KXM
โหดปะโหดปะ
โหดดิ
ทำอะไรได้โอ้ยผ่านโคตรไกล
ดูมัน เฮ้ยกดพายุไป เสร็จปุ๊บก็น้ำ
เนี่ยเขาเป
โอ้
แข็ง
็นโค้ชผมนะ หยุด
โอ๊ต
หยุด
หยุดทำไมอ่ะแอปเปิล
อัพเพชรไปเรื่อยๆ
แอปเปิล
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่อัพเอง
คิวเอ ถ้าไม่ผ่านก็ใช้ผมไปช่วยเลยก็ได้กดเริ่มใหม่เลยไป
ทำไม
กดเริ่มใหม่เลยครับ
นี่เพื่อผ่าน อย่า
เพื่อนเราตายหมดแล้วครับ
ที่รักอย่า
เหลือตัวเดียว
ธนพัฒน์กากจังวะ
บอกแล้วเริ่มใหม่เลยเอาผมไปช่วยแทน
ไม่ แล้วก็
กดไม่ได้วะเฮ้ย เริ่มใหม่ครับ ใครอ่ะ
มา
มา
เราเริ่มเล่นเมื่อกี้เราเริ่มใหม่ป้าย
ปูคนเดียว ไม่อยากเอาปูนะเขากากเกิน
ก็เอา โหหมดว่ะคนอีกคนลองสู้กับผมดิ
ผมแพ้
แพ้ยับเลยอ่ะ
เอามาเริ่ม8 นาทีแล้วนะเดี๋ยวแต่ถ้าเกิดใครอยากดู
อ้าวใครส่งไลน์มาวะเนี่ย
เสือ เอา
เอา
ถ้าเกิดมันหลุดนะ
ตกหัวทิ่มเลยอ่ะ
ได้
ได้
เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากดู
อ้าวเฮ้ย อะไรหายไปอะ
<laughs> มันบัก
ไอเทมหายไปนะ
แล้วกูจะทำยังไงอ่ะเอาเพชรก็หาย <laughs> ไม่คือถ้าเกิดใครอยากดูตัวคุณภูนะผมไม่มีเวลาที่จะให้ดูแล้วนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ของคุณภูไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะใครอยาก
บายบาย
โหดนะเขาใครเอาไป
ให้ดูสักนิดนึงก็ได้
มันจะทันหรือเปล่าถามนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมสู้เสร็จเดี๋ยวตัดไปก่อนเลยแล้วกัน
บ๊ายบาย นี่เราก็ชนะ
เย้ ชนะแล้วเว้ยไปเดี๋ยวให้ดูคุณภูตัดไปก่อน
แล้ว ไป เนี่ยด่า
เท่านี้ปะ
เนี่ยกำลังจะถึงเลย
ไหนอะมันอยู่ไหน
นั่นไปอีกดิไม่ต้องกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรอกพี่ ก็เห็นชื่อเขาเอง
ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยเนี่ยมันเพิ่งถึงเซลลี่เอง โอ้โหด่าน200นี่น่าจะโหดยากไหม
ยากดิ ผมเล่นมาเป็นปีแล้วนี่
เดี๋ยวถ่ายเลย
นี่ไงถ่ายแล้ว
อ้าวถ่ายอยู่เหรอนะอันนี้ก็เป็นตัวคนภูนะ
กดเข้าไปเลยกดเข้าไป
ซูมได้ไหม
กดเข้าไป
เนี่ยนี่ฮะตัวคนภูแท้ๆเลยนะเขามาถึงนี่แล้วนะ เป็นไงเวล
กดบ้านกดลงไป
82นะเนี่ยตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรเน็ตช้าอีกแล้ว นะครับก็จะมีตัวประมาณนี้ทีม A
ทีมบี
ทีม B กดไง ก็มีตัวประมาณนี้
มีตัวบอดดีเลยสองตัว
นะครับผม
บ๊ายบาย
ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ไอ้นี่ของเขานะครับไลน์เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวเม้น
เม้นทิ้งเม้นไว้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้
ไอดี
ID
สวัสดี
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย้ what the fucker
เย้ เดี๋ยวจะเม้นไอ
สวัสดีวันแม่ครับ